The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
ครับมามาว่าที่เรื่องนี้ที่ว่ากอดลาครั้งสุดท้ายประสบการณ์ที่เปาจะมาชวนพี่ชวนพี่ออสคุยและเล่าให้ฟังเป็นยังไงครับ
ค่ะ อ่า ตอนก่อนอื่นก็ขออนุญาตดวงวิญญาณแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เกิดมาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสองปีประมาณ
อืม
ฮะ
นี้ค่ะเมื่อเมื่อปีสี่สองค่ะ
ครับ
ฮะ
อืม
อาจจะเล่าย้อนไปตอนนั้นนะคะว่าคือตัวเปานี่เป็นเป็นทอมนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนรุ่นน้องอีกคนหนึ่ง
อืม
ชื่อฝน
อืม
ครับ
คือคือว่าเพื่อนรุ่นน้องด้วยกันคือเวลาไปเที่ยวก็จะ ชอบแบบไปเที่ยวด้วยกันต้องไปรับรับน้องเขาอย่างเงี้ยรับน้องแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ
และจะมีเพื่อนรุ่นน้องที่อายุสิบแปดตอนนั้นเปาอายุยี่สิบสามใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
มีเพื่อนรุ่นน้องที่อายุสิบแปดด้วยกันอีกสองคนชื่อว่ากบกับนุช เราก็จะชอบไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็สมัยเมื่อก่อน อ่าสถานบันเทิงมันไม่ได้เข้มงวดเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม ครับ
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะเข้าเที่ยวได้ส่วนมากก็อายุสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะเขาก็จะเข้าเที่ยวกันได้เมื่อก่อนใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่า มันจะมีแบบพวกแบบ ศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยจะมีพวก
ครับ
นักศึกษาหรือว่าพวกที่ทำงานนี้ไงเขาก็ชอบไปเที่ยวกัน
อ่า
อืม
และส่วนมากถ้าเราจะไปเที่ยวเราจะมีที่นัดเจอกันอยู่ที่หนึ่งเขาจะเรียกว่าเขื่อนยาง
อืม
ถ้าว่าถ้าคนที่อยู่จังหวัดของ
ครับ
ของเปาจะรู้จักเขื่อนยางมันจะเป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นทางผ่านของแม่น้ำวังค่ะมันจะเป็นแบบที่นั่งพักผ่อน
อืม
ฮะ
ให้วัยรุ่นมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
บางคนก็จะมีแบบที่นั่งทานอาหารอะไรประมาณ
ครับ
ฮะ
อย่างนี้ค่ะ
ตรงข้ามเป็นร้านข้าวต้ม
อืม อืม พี่ออสรู้จักเหรอ
มันมันมันก็มีเหมือนกันมีกันนะข้าวต้มที่ทางเข้าอ่ะใช่ไหม
ครับ
น่าน่า
คะทางทางที่เราจะลงไปเมื่อก่อนนะคะพอแต่ว่า
น่าน่าจะ
อืม
เมื่อก่อนมันจะร้านอะไรมันจะไม่ค่อยเยอะอะไรเหมือนเหมือนทุกวันนี้
ครับ
ฮะ
ถนนอะไรมันก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกวันนี้
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ไอ้เพื่อนที่บริษัท เขาจะแต่งงานแล้วก็เชิญแบบ เราทั้งสี่คนก็คือเปาแล้วก็ฝนแล้วก็นุชกบอะไป
อืม
งานแต่ง
ครับ
มันเป็นวันเสาร์นะคะมันเป็นวันเสาร์แล้วก็เราก็ เราไปงานแต่งด้วยกันแล้วก็ คืองานแต่งมันก็ต้องมีแบบจัดเลี้ยงทั่วไปมีการดื่มสุราแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเมื่อก่อนมันก็มีดนตรีเล่นกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
ฮะ
แล้วเราก็ถึงเวลาละเพราะว่าเราคุยกันไว้เลยตอนกลางวันแล้วว่าเออเดี๋ยวตอนดึกๆเราจะพาพากันไปเที่ยวต่อนะตรง
ฮะ
อืม
ที่สถานบันเทิงอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วประมาณสักห้าทุ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็นัดเจอกันแล้วว่าเออเราต้องไปตอนเนี้ย คือเราจะรู้แล้วว่าถ้าเราไปเที่ยวเราต้องไปเจอที่เขื่อนยางนะคะเราก็ไป
อืม
ไปเจอขับมอเตอร์ไซค์อะไรกันเนี่ย
อ่า
ซึ่งตัวส่วนตัวของ ของเปาอ่ะจะมีอ่าฝนอ่ะซ้อนไป
ครับ
แล้วก็มี
อืม
นุชนุชกับโปบอ่ะเขาจะเอามอเตอร์ไซค์ไปคนละคันนะคะของใครของมัน
ฮะ
แล้วก็เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กันไปที่เขื่อนยางแล้วก็คุยกันว่าเราก็ต้องมีการแบบคุยกันว่าตอนเนี้ย
อืม
มีใครไปมั่งแต่ว่าบอกไปก่อนนะคะว่าตอนนั้นตอนที่ไปเที่ยวไปเยอะกว่านี้เป็นสิบกว่าคนเลยค่ะ
อา
อืม
แต่ว่าจะจำดีเทลของของว่า
ครับ
กับเหตุการณ์นี้ประมาณสี่คนนี้นะคะ
ครับ
อา
เราก็นั่งคุยกันว่าเออตอนนี้มันอย่างงี้ไงเราก็ต้องรีบเข้าไปเพราะว่าคนมันเยอะถ้าเป็นวันเสาร์อ่ะเราต้องรีบเข้าไปเพราะเดี๋ยวจะไม่มีโต๊ะนั่งอะไรอย่างงี้ค่ะ
อา
อืม
ครับ
แล้วก็เราก็เออเออจะไปกันแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วก็ฝนมันก็ขึ้นซ้อนรถรถเปาใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆคนชื่อนุชน่ะก็จอดรถ
อืม
แล้วก็เดินมาหา คือเปาเป็นคนที่แบบ คนที่แก่แก่กว่าเขาก็เขาบอกพูดว่า
ครับ
เขาก็พูดว่าพี่เปา เออมีอะไรเราก็บอกเราก็ถามกันตามภาษาแบบเราก็พูดห้วนๆนะพูดแบบพูดไม่ค่อยเพราะอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ครับ
มีอะไรเหรอนุชอย่างเงี้ยพี่ขอกอดพี่พี่หน่อยได้ไหมเขาอยู่เขาก็พูดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
อืม
เออ
เอากอดทำไมอ่ะโอ้เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันแล้ว
เออ
คือเราก็รู้ว่านุชอ่ะมันมันคือเริ่มเมาแล้ว
อืม
เขาเริ่มเมาเขาเป็นคนที่กินแบบกินเหล้ากินเงี้ย
อืม
อืม
เขากอดเขากอดพี่หน่อยได้ไหมเขาก็พูดอย่างเงี้ยเอา
อืม
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแล้วนะเขาก็พูดเงี้ย เขาก็พูดว่าพี่พี่อ่ะเป็นเป็นรุ่นพี่นะที่หนูแบบนับถือรักรักพี่มากเขาพูดเงี้ย
อืม
อืม
ขอกอดขอกอดพี่หน่อยได้ไหมเออกอดได้มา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 รีบกอดเราก็พูดเงี้ยคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมคะเราก็
อืม
อืม
คิดว่าเขาคงเมาอ่ะคงพูดแบบเรื่อยๆเฉยอะไรเงี้ยค่ะ
อา
เขาก็พูดกับ กับกับอ่าฝนว่าพี่ฝนหนูขอกอดพี่หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ฝนก็พูดว่าเออกอดได้มามา มามากอดมากอดเงี้ยคือเราก็จะแบบจะได้รีบไปไปเที่ยวใช่ไหมคะแต่เขาก็เดินไปเดินไปหากบ
อืม ครับ
เพื่อนเพื่อนที่ชื่อกบที่รุ่นเดียวกับเขานะคะเขาพูดว่า
อืม
เฮ้ยไอ้กบคือขอโทษนะพูดหยาบหน่อยไอ้กูรักมึงว่ะเพื่อนสมัยเมื่อก่อนมันจะเป็นคำแบบวัยรุ่นเนาะ
อืม
เพื่อนไอ้กบกูรักมึงว่ะเนี่ยเออกบไอ้กบก็เออกูก็รักมึงแต่ถ้าบ้านไม่ต้องพูดมากแต่กูก็กอดมึงหน่อยคือเราก็ดูดูแบบเราก็ดูตามเพราะว่าเราก็กลัวว่าเขาจะเมาแล้วจะเดินแบบไปโน่นไปนี่ไปนั่นเงี้ย
ครับ
อะฮะ ครับ
อืม
และสุดท้ายเราก็ขับรถขับรถไปเที่ยวกันใช่ไหมคะขับรถไปเที่ยวกันไปถึงสถานที่เที่ยวแล้วก็ถึงเวลาแล้วก็มันก็หลายคนแล้วก็เข้าไปเที่ยวกัน
ครับ
อืม
แต่ตอนนั้นสมัยเมื่อก่อนมันไม่ได้ว่า ไม่มีเงินเยอะใช่ไหมคะเราก็ซื้อดิ้งเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มคงก็ดื่มไม่ได้เยอะนะคะแต่นุชน่ะ
อืม
คือนุชเขาอ่ะคือเขาเมาอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้ว
อืม
อืม
ก็ดื่มเฉพาะที่เราได้จากที่เรา เอาจากดิ้งอะค่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปคือคนมันเยอะใช่เราก็ขึ้นไปชั้นสามเมื่อก่อนจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้นสามชั้นสามจะเป็นชั้นลอยนะคะ
ครับ อืม
หนูจะบอกอ่าภายใน ที่เที่ยวแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนชั้นสามแล้วก็คือแล้วก็เต้นสนุกสนานเฮฮากันตามภาษาแบบ
อืม
เพื่อนๆใช่ไหมคะ
อืม
แล้วถึงเวลากลับถึงเวลากลับนะคะแล้วเราก็คืนตอนในนั้นมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรถึงเวลากลับ คือวันนั้นอ่ะวันมันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมที่ถูกไปเที่ยวแล้ววันอาทิตย์หนูต้องไปทำงาน
อืม ครับ
อืม
คือเปาต้องไปทำงานต่อก็เลยพอดีหัวหน้าเขาก็ไปเที่ยวด้วยหัวหน้าเขาอ่ะ
ครับ
บ้านเขาจะอยู่ใกล้กับกับที่เปาทำงานก็เลยบอกว่าหัวหน้าก็เลยบอกว่าเออไปนอนบ้านหัวหน้าก็ได้นะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานไม่ต้องตื่นเช้า
อืม
ก็เลยมาคุยกันว่าเอาแล้วฝนอ่ะฝนอ่ะฝนต้องจะต้องซ้อนซ้อนใครกลับบ้าน
ครับ
เปาก็เลยไปบอกว่าให้ให้ฝนอ่ะ
อืม
ฝนซ้อนนุชกลับบ้านนะเพราะว่านุชอ่ะบ้านจะใกล้กันแล้วเพราะว่าบ้านของกบอ่ะจะอยู่ก่อน จะอยู่ก่อนก็เลยให้ให้ฝนอ่ะซ้อนนุชไปแล้วเราเราก็ไม่ได้มีไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
อืม ครับ
แล้วพอถึงประมาณสัก หกโมงเช้าหกโมงครึ่งอ่ะก็ได้ยินเสียงต่อไปตุกต่อยแบบประตูทุบประตูตุ้ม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 อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือตกใจมากคือเรารู้ว่าเป็นนี่เสียงเสียงคนชื่อกบอ่ะพี่เปาพี่เปาพี่เปาเปิดประตูหน่อยเงี้ยเราก็แบบ
เออ
อืม
เราก็บอกว่าเอ้ยเราคุยกับพี่หัวหน้าว่าใครมาทุบประตูอะพี่เขาก็บอกไปเปิดซิ
อา
ก็คือสภาพก็คือ ตัวของกบเลือดเลือดเต็มเสื้อ
อืม
อืม <clears throat>
เต็ม เต็มเสื้อเต็มกางเกงเลยนะคะเขาก็
อืม
เออ
บอกพี่พี่ไอ้นุชตายแล้วเขาบอกพูดอย่างเงี้ย
ครับ
อาเออ
เอ้า
ๆ
คือเขาคุยก็ตื่นตกใจแล้วบอกว่าเอ้ยเป็นเป็นอะไรตายอ่ะ พี่ไอ้นุชน่ะมันขับรถคือแล้วกบมันก็เล่าย้อนไปว่าคือตอนที่เราออกออกจากกันแยกจากกันตรงที่สถานบันเทิงใช่ไหมไอ้กบ
อืม
ครับ
ไอ้ไอ้กบมันก็ขับรถ
อืม
ซ้อนท้ายไอ้เออตามตามของรถของไอ้นุชไปใช่ไหมคะ
อืมอืม
ฮะ
ครับ
เพราะว่ามันต่างคนต่างเมาไอ้ฝนมันก็เมานุชมันก็เมานุชเป็นคนขับใช่ไหมคะ
อืม
แล้ว ไอ้นุชมันก็ขับแบบว่าเดี๋ยวก็กินซ้ายเดี๋ยวก็กินขวาเหมือนประมาณเขาคงจะ
<clears throat> อืม ก็เมา
อืม
จะง่วงหรือเปล่า
เออ
ไอ้กบมันก็ไม่แน่ใจนะคะแต่มันก็ดูดูตามว่าไอ้นุชมันจะขับรถยังไงมันเดี๋ยวก็เลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนงูอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมันถึงขึ้นเนินไปเลยเลยแบบ เลยราชภัฏสถานที่ดังของลำปางขึ้นไปใช่ไหมคะ
อืม
ถึงของหมู่บ้าน
เคยอยู่
บ้านขึ้นไปแล้วก็
อืม
เขาก็แปลกใจโอ้ทำไมนุชมันขับรถแบบเบี่ยงขวาออกไปอ่ะคือ
ครับ
อืม
กินเลนของของของรถมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
ครับ
อืม
ไอ้กบมันก็บีบบีบบีบแต่รถแต่ไอ้นุชมันไม่ฟังเลยค่ะ
อืม
อืม
มันก็พุ่งพุ่งไปหารถ มันจะมีรถที่เขาจะไปตลาดนะคะประมาณตีสองกว่า
อืม ครับ
รถที่เขาไปตลาดแล้วก็ไอ้นุชแล้วมันก็ คือไอ้กบมันเล่าให้ว่าเล่าฟังว่าไอ้นุชมันชนปุ๊บ คนชื่อฝนก็กระเด็นกระเด็นออกมาเลยค่ะคือลอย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 ข้ามรถ
ครับ ลอยข้ามครับ
อืม
ไปไปอีกไปอีกฝั่งใช่ไหมคะ แล้วคนชื่อนุชอ่ะ ก็กระโดด หมายถึงว่ารถชนปุ๊บเขาก็
อืม
เหินขึ้นไปตกที่บนกระโปรงรถ รถโดยสารคันนั้นนะคะ
อืม เออ
ไอ้กบก็ไอ้กบก็รีบจอดรถเลยค่ะจอดรถแล้วก็ไปดูไอ้นุชคือคือนุชมันไม่หายใจแล้วว่าเขาก็ประมาณมาดูไม่รู้ว่าเขาดูดูยังไงนะคะ
อืม ครับ อืม
ครับ
ดูไอ้คือคนชื่อนุชไม่หายใจแล้วแต่คนชื่อฝนน่ะ คือเขายังมีสติอยู่แต่ว่าเขาลุกไม่ได้แล้วเพราะว่าขาเขาหักสองข้าง
อืม
อืม
แล้วพอดีถึงตอนนั้นปุ๊บคือกบมันก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ
อืม
กบก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วแล้วก็ถึงเวลานั้น กบมันก็ขับรถไปบ้านของของของน้องน้องนุชเนี่ยนะเพราะเมื่อก่อนมันโทรศัพท์อะไรมันก็คนไม่ค่อยมีเยอะใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็ขับรถไปบ้านของคนชื่อนุชเนี่ยไปบอกไปบอกน้าเขาว่า น้าน้านุชน่ะมันโดนมันโดนรถชนนะเนี่ยแต่น้าเขาไม่เชื่ออะไรคะ
อื ม
น้าเขาก็วิ่งไปดูที่ห้องนอน
ครับ
แล้วก็ไปเปิดดูไปเปิดดูที่ห้องนอนเอ้าเขาก็พูดว่า ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถนุชเข้าบ้านนะเขาพูดนี้
อ๋อ
อืม
ได้ยินเสียงรถนุชเข้าบ้านนะและได้ได้ยินเสียงเขาเดินอ่ะขึ้นบันไดมา
อา อา
เขาบอกเขาจำได้เลยว่าได้ยินเสียงรถนุชอ่ะ เข้ามาแล้วก็ เปิดประตูเข้าไปในห้องนอนเขาวิ่งแล้วไอ้กบมันก็แปลกใจว่าทำไมนะเขาจึงวิ่งไปดู
ครับ
ที่ห้องนอน
อืม
เหมือนกับว่า เหมือนเขาชนปุ๊บแล้วเหมือนเขาไม่รู้ตัวแล้วเขาจะขับรถมาบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
เออ
แล้วก็เราก็ตอนนั้นเราก็มาที่งานศพใช่ไหมคะเราก็มาที่งานศพเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็
โดน อา
เราไปรับศพ นุชนุชมาที่บ้านนะคะแล้วก็มาจัดงานศพ
อืม ครับ
แล้วมันมีอยู่คืนแรกเลยค่ะ แล้วเพื่อนเพื่อนที่บริษัทที่เข้ามางานศพอ่ะ เขาก็ เขาก็ไปเข้าห้องน้ำ
อืมๆครับ
เขาไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะแล้วเขาก็ออกจากห้องน้ำที่งานศพนะที่ที่ที่บ้านของนุชอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเขาได้ยินเสียงแบบ พูดประมาณว่า ช่วยด้วย
อืม
แบบเจ็บเจ็บเจ็บคอเพราะว่าเออนี่บอกว่านุชอ่ะเขาคอหักนะคะ
อืม
เขาคอหักคาที่เลยเขาเขาเหมือนได้ยินแต่เขาจะพูดภาษาบ้านหนูอะไรจะเป็นภาษาลื้อนะคะเขาจะพูดว่าโอ๊ย
เหรอ อา
เจ็บคอเจ็บคอเขาจะพูดประมาณนี้แบบว่าแต่เขาเขารู้เลยเขาว่าเสียงนี้เป็นเสียงของนุช
ครับ
แล้วเขาก็เลยแบบ
อืม
เขาวิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยตอนนั้นแบบแบบ พระสวดเสร็จนะคะพวก พวกเปาก็นั่งคือว่านั่งคุยกันเรื่องกับเหตุการณ์ของของนุชไหมคะ
อืม
คืออันนี้คือเหตุการณ์แรกนะคะแล้วอันนี้คือจะเล่าอีกอีกครั้งนึงคือตอนที่ ตอนที่ทำงานตอนที่ทำงานคือหลังจากที่อ่าเสีย
อืม
เผาศพนุชไปแล้วคือเราก็มีการที่บริษัทก็จะมีโอทีนะคะเราก็ทำโอทีจนถึงห้าโมงเย็นถึงถึงสองทุ่ม
ครับ อืม ครับ
แล้วเราไปเข้าห้องน้ำที่บริษัทนะคะ ไปเข้าห้องน้ำบริษัทแล้วก็มีไปกันประมาณคือคือกลัวค่ะยอมรับว่าตอนนั้นนะกลัวกลัวผีมาก
อืม
กลัวผีของนุชนะคะเพราะว่าเราจะอยู่ในเหตุการณ์ในตอนนั้นนะคะแล้วก็เราเราก็เดินลงไปห้องน้ำมันจะเดินลงไปประมาณสักสี่ห้าเก้า
อือฮึ
คือ คือเปาคือเปามองไปที่ตรงตรงแบบว่าหลังข้างๆห้องน้ำอะค่ะคือเห็นเป็นนุชนะยืนอยู่แบบว่า
หือ ครับ
โผล่หน้าออกมาข้างแบบว่าครึ่งข้างอะค่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะคือเห็น
ครึ่งแบบครึ่งตรงกลางอะค่ะ
เห็นด้วยตาตาเนื้อนะ
ใช่ค่ะ
เหรออืม
ประมาณสักทุ่มทุ่มครึ่งนะเพราะ
ครับ
เออ
ว่าเราทำโอแล้วก็จะเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปกลับบ้านเนี่ยประมาณทุ่มครึ่งคือเดินลงไปคือจะบอกจะบอกไว้ก่อนนะเขานุชมีสัญลักษณ์ของเขาก็คือเขาเป็นคนที่คนที่ชอบใส่เสื้อสีเหลืองมาก
อืม ครับ
อา
วันที่ตายก็ใส่เสื้อเหลืองแล้วตอนที่เอาเอาใส่ใส่ไว้ในโลงศพก็ใส่เสื้อเหลือง
อืม ครับ
คือเราจะเดินลงไปใช่ไหมประมาณขั้นที่สามอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราก็แบบมองซ้ายมองขวาคือความกลัวของเราลูกหรือว่าเราเราคิดไปเองแต่ว่าความรู้สึกของเราคือเราแบบขนลุกอะค่ะ
อืม
อา
ครับ
เราเดินลงไปก็เหมือนแบบว่าคือนุชเขาจะเป็นคนที่ตัวตัวออกไม่ค่อยสูงได้เตี้ยแล้วอวบๆแล้วเขาจะไว้ผมบ๊อบ
อืม
ครับ
คือแบบว่ารู้เลยว่าเป็นเป็นเป็นซีกหน้าของนุชค่ะโผล่หน้าออกมาครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม
เหมือนกับว่าแอบมองเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือก็เลยดึงดึงมือมือเพื่อนคือไปตอนนั้นไปกันสามคนนะดึงดึงมือเพื่อนไว้แล้วก็ถามเขาว่าโอ้ยเห็นเห็นเห็นอะไรไหมเห็นเห็นอะไรเหมือนที่เราเห็นนุชไหมเงี้ย
อืม
ครับ
คือวิ่งไม่เข้าห้องน้ำไม่วิ่งวิ่งกลับกันหมดเลยค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าอันนั้นคือครั้งแรกที่ว่าตอนนั้นที่มาเล่านะคะและอันนี้คือครั้งที่สองที่ว่า
อืม
เคยเห็นนะเพื่อนคนนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
และและมันและมันมีครั้งหนึ่งคือเราก่อนที่เออหลังที่นุชตายไปประมาณสองสองสามเดือนคือเราเราไม่เที่ยวเลยนะคะเราก็กลัวกันเพราะมันเป็นทางผ่านที่เราจะ
ครับ
อื
ต้องไปเที่ยวแล้วก็กลับบ้านมัน
ม
ครับ
มีทางเดียว
ครับ
แล้วก็หลังนั้นมันจะเป็นวันเกิดเพื่อนน่าจะแต่มันไม่ใช่เป็นวันหรือว่าวันเสาร์นะคะวันเสาร์วันศุกร์เสาร์คนจะไม่ค่อยเยอะน่าจะเป็นวันอังคารนี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ครับ
ครับ
คือเราเป็นวันเกิดเพื่อนแล้วก็เราเราก็จะอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งแล้วก็เราก็คือมันจะอยู่ติดเวทีเลยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะ
ครับ
แล้วก็สังสรรค์กันไปเรื่อยๆแล้วก็มันมันเกิดแบบความรู้สึกอะไรไม่รู้ให้มองขึ้นไปชั้นชั้นลอยอะชั้นสาม
ครับ
อืม
คือมองขึ้นไปแล้วก็ตอนแรกอะตอนแรกเพื่อนเพื่อนก็จะพูดแบบมาสะกิดว่าพี่พี่พี่เปาพี่เห็นอะไรไหมคือแบบว่าเพื่อนเพื่อนคนชื่อชื่อกบนะคะไปด้วยกัน
อืม ครับ
พี่เปาพี่เปาพี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรอะแล้วก็คือก็ถามไงคือเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะพี่มันก็มากระซิบข้างหูพี่หนูเห็นนุช
เออ
อืม
เอ้าแล้วก็ตกใจหมดเลยคือรู้ได้ไงดูดีๆมันไม่มีใครนะชั้นลอยคือเราคนมันไม่เยอะมันชั้นลอยมันจะไม่มีคนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พี่พี่หนูเห็นนุชคือตาลายเมาเปล่าแล้วก็แบบคือเขาก็ถามไงเมาเปล่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมา
ครับ
อืม
แล้วคือสักพักเราก็ทำเป็นไม่สนใจคือเราก็กลัวถามพูดตรงๆคือ
ครับ
ครับ
เรากลัวตอนนั้นเรายังเด็กเนาะยี่สิบสองยี่สิบสามคือคือว่าถือว่าเด็กอยู่ก็กลัวมากเลยคือแบบว่าแล้วก็เราเราแบบว่าเปาก็เลยลองแบบเอาหางตาข้างขวาลงแลไปคือเห็นเป็นคนใส่เสื้อเหลืองยืนยืนอยู่อยู่ตรง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
นั้นแต่ไม่เห็นหน้านะคะ
ครับ
ครับ
เห็นเป็นคนใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
อืม
แต่ว่าเหมือนแบบว่าคือว่ายืนแบบไม่ได้ว่ามาชิดตรงตรงระเบียงนะระเบียงที่มันเป็นชั้นลอยค่ะแต่ว่าจะยืนไปตรงตรงกลางๆแต่รู้ว่าเป็นคนใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
อืม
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 แต่ว่าคือว่าความรู้สึกตอนนั้นคือกลัวมาก
อืม
อีกสักพักก็คือชวนกบกลับเลยคือและอีกอย่างมันต้องผ่านมันต้องผ่านจุดนั้นคือกลัวมากจุดที่เขาตายอะค่ะ
อืม อืม ครับ
จุดที่เขาประสบอุบัติเหตุใช่ไหมเออ
แต่ว่า ใช่ค่ะตรงที่เขาตายมันมันเป็นทางผ่าน
อืม
แต่เหตุการณ์มันก็ประมาณนี้ค่ะคือว่าตอนนั้นแต่แต่ตอนผ่านไม่ได้เจอนะคะแต่มีคนเจออยู่เจอหลายคนนะคะ
อืม
อ
อืมื
ม
ใช่ค่ะ
เออไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะ
เปาคุณเปาถามเลยสิ
เขาเขาตาย
อืมอืม
กระทันคะ
ครับ
เขาที่ที่คือป๋าฟังจากจากเรื่องเล่าแล้วก็ชื่อเรื่องการกอดลาครั้งสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันมันมันบอกอะไรเราไหมตอนที่เขามาเป็นลางเป็นลาง
มันลางสังหรณ์เนี่ยเหรอ
คือไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
สังหรณ์ใช่
ครับ
ค่ะป๋าเพราะว่าเราคิดว่าเขาเมา
คือ คือ
เขาคงแบบว่าตามสติแบบตรงสติแบบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยคือความเมาค่ะเขาเมามากในบรรดาสี่คนที่ไปด้วยกัน
อืม อืม
อืม
เขาเมามากเลยค่ะ
ครับ
เมาแบบขับรถไปจอดไฟแดงก็รถก็ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
เออ
โห
ค่ะเขาเมามาก
แต่ แต่ตัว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 ของของนุชเองเนี่ยเขาไม่ได้มีความเครียดส่วนตัวจนกระทั่งแบบ
อืม
ไม่อยากอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี ไม่มีค่ะก็เป็นแบบว่า
อืม
เป็นแบบคนปกติร่าเริงทั่วไปแต่เขาเป็นคนชอบดื่ม
ครับ
อืม
แบบ
อืม
แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เที่ยวเที่ยวไกล
เพราะเมื่อก่อน
เที่ยวไกลเหลือเกินอ่ะ
ไหนคะ
อืม
ประมาณสิบสามสิบสี่กิโลค่ะ
ถ้าเกิด ใช่ไงเที่ยวไกลเหลือเกิน
จากใจตำบลที่บ้านหนูไปในเมืองอะ
ครับ
ฮะ
ก็มันมันเมื่อก่อนที่ที่เที่ยวมันมีที่เดียวใช่ไหมคะถ้าป๋าถ้าป๋าเคยไป
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
เพราะป๋าเนี่ยเคยเคยอยู่ลำปาง
ที่ดังที่สุดในในจังหวัดนะ
ป๋าเคยอยู่ลำปางนี่ใช่ไหมตอนนั้นจัดรายการอยู่ที่นู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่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 
อืม
โอ้สงสัยป๋าคงจะเคยไปบ่อยแต่หนูก็มันก็มันนานนะเนาะที่
อืม ครับ
ที่ที่ตรงนั้นนะมันมีที่เที่ยวที่เดียวอ่ะ
ที่ติดตลาดเช้าอะนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ตลาดอัศวินนะ
เออ
ครับเออผมว่าจะไม่คุ้นเพราะว่าผมผมเคยไปเที่ยวแต่ไม่เคยไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ก็จะก็จะนึกไม่ค่อยออกแล้วก็ลำปางนี่ไม่ได้ไปนานแล้วอืม
เมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนถนนมันก็ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวนี้โอ้ตอนนั้นสงกรานต์ไปถนนแบบตัดไปตัดมางงหมดเลย
ครับ อืม ครับ
ใช่ใช่ใช่งงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เออ
งง
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
เออน่ากลัวเป็นเหมือนแบบความผูกพันนะพี่ป๋องนะ
นั่นแหละเพื่อน
ใน
ใช่ครับเพราะ
อะเพื่อนอะ
ในกลุ่มเพื่อนสนิท
ว่า
เพื่อน
เพราะว่าเราคือก็เหมือนว่าเขาก็นับถือเราเป็นรุ่นพี่ครับว่าว่าเราก็
ฮะ
อืม
ไปเที่ยวเราก็รู้จักคนในที่เที่ยวด้วยแล้วก็เราก็มีรุ่นพี่ที่รู้จักเขาก็ไป
ครับ
อืม
เที่ยวเขาก็ จะแบบอาศัยเราด้วยอย่างเงี้ย
อื
ฮะฮะฮะ
มครับ
เออ
เอออ้าวอ้าว
โอเค
ใช่ค่ะ
นะแต่เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วพี่ออสก็ป่านนี้ผมว่า
ค่ะนานแล้วค่ะ
น้องหรือว่าเพื่อนของคุณเปาตอนนี้ก็คงไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว
มั้ง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะคงจะ
อืม
ใช่
ไปนานมันตั้งแต่เขาอายุสิบแปดตอนนี้เขาเพื่อนไอ้กบก็อายุสี่สิบแล้วค่ะ
นะ ครับ ก็อาจจะไปโทษนะไปไป
นะฮะ
ค่ะ
ผุดไปเกิดแล้วอ่ะ
ฮะ
เออนะ
ใช่น่าจะประมาณนั้นนะคะ
ครับอืมอ้าวได้เปา
ครับ โอเคขอบคุณมากคุณเปา
ขอบคุณมากเปาขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ว่างๆก็โทรมาคุย
ค่ะเดี๋ยวแล้ววันหลังจะโทรไปใหม่ค่ะถ้ามีเรื่อง
ได้เลย ได้เลยครับเปาขอบคุณมากๆนะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อพอฟังเรื่องคุณเปาอ่ะแล้วพอพูดถึงจังหวัดลำปาง
อ่า
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ